ทุกท่านเคยสงสัยไหมครับว่าเหรียญกษาปณ์มีจุดเริ่มต้นมาจากอะไร สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AI Wanna Know คลิปนี้จะทำให้ท่านได้ไขข้อข้องใจในสิ่งที่เราอยากรู้เหมือนๆกัน ก่อนที่มนุษย์จะมีเหรียญ พวกเขาใช้ระบบแลกเปลี่ยนสิ่งของ เช่นธัญพืช เครื่องมือ หรือสัตว์เลี้ยง ต่อมาเกิดแนวคิดเงินสินค้า เช่นเกลือ โลหะล้ำค่า และเปลือกหอยที่ใช้แทนมูลค่าของสินค้า แต่ยังมีปัญหาเรื่องมาตรฐาน น้ำหนัก และความสะดวก ทำให้เกิดการมองหาสื่อกลางที่ใช้แทนเงิน ที่มีคุณสมบัติแน่นอนกว่า ราว 600 ปีก่อนคริสต์ศักราช เหรียญกษาปณ์ยุคแรกเกิดในอาณาจักรลีเดีย ดินแดนแถบตุรกีในปัจจุบัน เหรียญเหล่านี้ทำจากโลหะธรรมชาติชื่ออิเล็กตรัม ซึ่งเป็นส่วนผสมของทองคำและเงิน มีการตีตราสัญลักษณ์ของรัฐลงไป เช่น รูปสิงโต เพื่อรับรองความน่าเชื่อถือ นี่คือครั้งแรกที่เงินมีมาตรฐานน้ำหนัก มูลค่า และเป็นสินทรัพย์ของรัฐอย่างแท้จริง กรีกนำแนวคิดเหรียญของลีเดียไปพัฒนาต่อจนกลายเป็นเหรียญที่งดงามที่สุดยุคหนึ่ง เช่น เหรียญเอเธนที่มีรูปเทพีอาเทนา เหรียญโครินธ์ที่มีม้าปีกเพกาซัส กรีกได้สร้างมาตรฐานน้ำหนัก weight standard ทำให้เหรียญของเมืองหลวงที่แข็งแกร่งเป็นที่ยอมรับในภูมิภาค คล้ายสกุลเงินแข็งในยุคปัจจุบัน จักรวรรดิโรมันผลักดันเหรียญให้เป็นระบบใหญ่ทั่วดินแดน โดยมีเหรียญเดนาเรียส เหรียญออเรอุส เหรียญถูกใช้ทั้งในตลาด การค้าและกองทัพ รูปจักรพรรดิมักถูกประทับบนเหรียญเพื่อส่งสารทางการเมือง และแสดงอำนาจของผู้ปกครอง ทำให้โรมันเป็นจุดเปลี่ยนของเงินในฐานะสื่อโฆษณาทางการเมือง เมื่อโรมันล่มสลาย เมืองต่างๆในยุโรปออกเหรียญของตนเอง เกิดโรงกษาปณ์ท้องถิ่นมากมาย เช่น อังกฤษมีโรงกษาปณ์ทาวเวอร์มินต์ อาณาจักรแฟรงก์ออกเหรียญเดนิเย แม้เหรียญยุคนี้มีคุณภาพไม่สม่ำเสมอ แต่ชี้ให้เห็นว่ารัฐและเมืองต่างๆ ต่างต้องการระบบเงินของตนเองเพื่อเสริมเศรษฐกิจและอำนาจ ยุคเรเนซองส์จนถึงปฏิวัติอุตสาหกรรม ยุคนี้เทคโนโลยีโลหะและเครื่องจักรพัฒนาขึ้น ทำให้เหรียญมีความละเอียดและปลอมแปลงยาก เช่นสเปนผลิตเหรียญเงิน 8 เรียล ที่กลายเป็นสกุลเงินสากลของการค้าโลก อังกฤษใช้เครื่องปั๊มแบบใหม่ ทำให้เหรียญมีขอบหยักกันการตัดเนื้อโลหะ เหรียญกลายเป็นสินค้าเชื่อถือได้ของระบบการค้าโลกยุคแรกๆ ในศตวรรษที่ 19 ถึง 20 ระบบการเงินโลกเข้าสู่มาตรฐานทองคำ Gold Standard ทำให้เหรียญถูกกำหนดมูลค่าตามทองคำและโลหะเงิน ประเทศต่างๆ ใช้เหรียญเป็นตัวแทนของมูลค่าทางเศรษฐกิจอย่างเข้มงวด โรงกษาปณ์ในหลายประเทศพัฒนาระบบผลิตเหรียญ เหรียญบาทของไทยเริ่มพัฒนาอย่างเป็นระบบ เหรียญดอลลาร์ เหรียญปอนด์ และเหรียญเยนยุคใหม่ เริ่มใช้เทคโนโลยีล้ำหน้ามากขึ้น เหรียญมีทั้งบทบาทในเศรษฐกิจ และเป็นสัญลักษณ์ของรัฐชาติยุคใหม่ ปัจจุบันแม้เหรียญยังถูกใช้ในชีวิตประจำวัน แต่บทบาทเริ่มลดลง เพราะบัตรเดบิต บัตรเครดิต การชำระเงินดิจิทัล เงินอิเล็กทรอนิกส์ และสกุลเงินเข้ารหัสคริปโตเคอเรนซี อย่างไรก็ตาม เหรียญกษาปณ์ยังถูกผลิตเพื่อใช้จ่ายรายวัน สะสม เฉลิมฉลองเหตุการณ์สำคัญ และเป็นภาพสะท้อนประวัติศาสตร์ของแต่ละชาติ เหรียญจึงยังไม่หายไป แม้โลกเข้าสู่ยุคดิจิทัลเต็มตัว จากเงินสินค้าในยุคแรก เหรียญอิเล็กตรัมของลีเดีย เหรียญงามสง่าของกรีก ระบบอำนาจของโรมัน โรงกษาปณ์ยุคกลาง มาตรฐานโลหะสากล จนถึงเหรียญสมัยใหม่ และการเงินดิจิทัล ประวัติของเหรียญกษาปณ์สะท้อนวิวัฒนาการเศรษฐกิจ การเมือง และวัฒนธรรมของมนุษย์อย่างลึกซึ้ง มันคือสัญลักษณ์ของความเชื่อมั่นในรัฐ ระบบเงิน และอำนาจทางการค้า และแม้อนาคตอาจเปลี่ยนแปลง การเดินทางของเหรียญกษาปณ์ยังคงเป็นบทหนึ่งของเรื่องราวมนุษยชาติที่ไม่มีวันจางหายไป ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมรับฟัง ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในอนาคต หรือหากอยากทราบเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ไว้พบกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ